ลูกแม่เอ๋ย สิงแก้ว ลูกรู้แล้วทั่วดี ทวนคลิปเสียงใหม่ ลีลายที ฟังแม่ นี้จะกล่าว ถ้าลูกเลิกเหล้า ไม่ได้ แม่อยากจะตาย ไม่ตื่น ชีวิตแม่คง คืน ขอตาย ไม่ฟื้นเป็นข่าว ลูกแม่ต้องช้ำเพราะคำพ่อ ลูก จะขอ สัญญา จะเลิกเหล้า เมายา เพราะพ่อว่า พ่อกล่าว น้ำตาแม่ ต้องไหล เพราะอะไร ห่วงลูก ทุกคำที่พ่อ ดูถูก ทำให้ลูกปวดร้าว ลูกเคยเดิน ทางรบ มันเวียนวก เหลือเกิน เมื่อแผ่นฟ้า อาเชิญ ลูกจะเดิน สู่ดาว ทุกคำพูดที่พ่อด่า จะเรียงบนบ่า เป็นดาว
แม่ห่วงแม่
ภาพยนตร์สิงแก้ว
เลิกกันหมดเลย
ให้สัญญากับผู้เป็นแม่ครับจะกลับตัวเป็นคนดีเลิกกินเหล้า
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ของมึนเมาในทุกชนิด
ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะแม่เป็นห่วง
ไปก่อนนะแม่แม่ไม่ต้องห่วงสิงแก้วนะ สิงแก้วจะรีบหาดาวไปอากาศมาให้แม่ ไปก่อนนะแม่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง